บ่าวอุดรมาแล้ว คนอีสานบ่ย่านผู้ใด ผมจะจกทุกข่าวงัดทุกเรื่องราวมาเล่าให้ท่านฟัง
ท่านผู้ชมรู้ไหมบักตาสวดมันว่ายังไงนะครับ มันบอกว่า มันรักกันมันได้กับเมียมันเนี่ยนะครับเมียมันรักมันเพราะอะไรเพราะมันมีความดี ท่านผู้ชมที่เคารพครับ มันจะ มีความดีแม่มึงอีหยังนะครับ อยู่ กันมานะครับจนมีลูก2 คนนะท่านผู้ชมนะครับบักตาสวดนะครับหาความดีตรงไหนนะครับเดี๋ยวมันก็ติดคุกนะครับเดี๋ยวมันก็เจอเขา ไปด่าเขาเขาก็ตามไปถึงบ้านนะครับ พอเผลออีกติดคุกอีกนะครับ พอเผลอนึงก็หาเสพอีก เป่าดอนนอนรถบ่ได้ดอก8 นาทีเจ้า มาบอกว่า ได้กันเพราะว่าความดี ของมันป้าโทพี่เชียจะว่าความดีแม่มันอีหยังนะครับมันได้กันเพราะมันเซิงกันนะครับตอนที่มันเสพแล้วมันเขาเรียกว่ามันดีดท่านผู้ชมมันจำตัวเองไม่ได้เซิงกันแล้วก็มีลูกแค่ยังไงปัจจุบันสังเกตบ่เวลาเสพแล้วไปเซิงกันท่านผู้ชมหัวสมองลูกจะเสียมึงจะบอกว่ารักเพราะมึงความดีกูหาไม่เห็นเลยนะครับไอ้ตาสวดกูหาความดีมึงไม่เห็นตลอดจนพ่อแม่มึงน่ะ นะครับต้องเขาเรียกว่าต้องอะไรอ่ะ ต้องเป็นห่วงเสียอกเสียใจมากนะครับกลัวว่าลูกจะไปโดนเขากระทืบนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริงเพราะว่า ถ้ามันมีความดีเนี่ยพ่อแม่คงไม่วิ่งตะคุบซ้ายตะคุบขวาหรอกนะครับไปถามไม่ต้องไปถามไปดูเปิดดูประวัติมันนะครับท่านผู้ชมนะครับมันความดีตรงไหนนะครับหาความดีแทบไม่มีนะครับเมียมึงพูดไม่ได้พูดออกอากาศหรอกแต่ว่ามึงพูดเอาเองนะครับถ้าเมียมึงเถียงน่ะมึงจะตบปากเมียมึงทันทีเพราะว่าอะไร เดี๋ยวกลัวพลาดนะครับเดี๋ยวกลัวพลาดนะครับขนาดลูกมึงยังนั่นเลยลูกมึงเอ่ยป้าป้ามึงยัง เอาตาดุเลย หน้าไมค์หน้าจอยังขนาดนี้ถ้าหลังไมค์ผมว่ามันต้องจับขาลูกมันแขวนยกขึ้นแล้วก็ตีท่านผู้ชมนะครับบางทีมันเฮ็ดได้เบิดท่านผู้ชมนะครับเมื่อมันหิวมันเงี่ยน มันหลอนนะครับ คือ3อย่างนี้นะครับ หิว เงี่ยนหลอนนะครับ3อย่างนี้นะครับ ไอ้นี่มันทำได้หมดนะครับทำได้หมดจริงๆนะครับอย่ามาทำตัวเป็นคนดีตอนนี้เลยนะครับมาดูสภาพหนังหน้ามึงแล้วนะครับ ไม่มีหรอกนะครับออกมาจากคุกเนี่ยเขาให้กลับตัวกลับใจ ให้กลับตัวเป็นคนดีมึงยิ่งหนักกว่าเดิมนะครับมึงยิ่งหนักกว่าเดิมนะครับสิ่งไหนที่สังคมเขาไม่ให้ทำมึงทำหมดนะครับอันนี้หรือความดีที่เมียมึงอยู่ด้วยน่ะมึงจงจำไว้ซะว่า สายตาของประชาชนที่มองมึงมากว่า 2-3 ปีนั่นแหละเขาคิดว่านะครับมันหนีออกจากมึงไม่ได้นะครับไอ้ตาสวด หนีออกจากมึงไม่ได้เพราะว่าอะไรมีลูกนะครับ1นะกลัวลูกจะมีปมด้อย2นะครับ กลัวลูกจะขาดพ่อ3กลัวลูกจะถูกเพื่อนล้อเลียนว่า ไอ้ไม่มีพ่อไอ้กำพร้าพ่อนะครับแต่มึงหารู้ได้ว่านะครับลูกของมึงเนี่ยจะถูกเพื่อนล้อเลียนว่า ไอ้ พ่อขี้คุกขี้ยานะครับมึงลืมไปตรงนี้นะครับมึงลืมตรงนี้ไปนะครับมึงสามารถทำได้ด้วยการมึงมาขอโทษกูก็แล้วกันนะครับสิ่งที่มึงว่ากูไว้นะมาขอโทษกูแล้วกูจะไปทำข่าวให้มึงอย่างดีเลยโอ้ให้โจรกลับตัวกลับใจนะครับสังคมยังให้อภัยเสมออย่าไปว่ามันเลยถึงมันจะตาสวด ถึงมันจะ ไปทำอะไรที่มาไม่ดีให้อภัยมันเนาะท่านผู้ชม ผมเชื่อว่านะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับก็จะให้อภัยมันนะครับเพราะว่าผมบอกไงผมบอกหวังดีครับผู้ชมเนาะ ว่าไหมต้องมาขอโทษกูนะไม่ใช่อะไร มีการมาดูดวงให้กูอีกไอ้สัตว์ <laughs> มาสี่แม่มึง <laughs> มาดูดวงให้กูอีก <laughs> ตกอะไรนะมันบอกอะไรนะจิตดี มันบอกว่าตกอะไรนะมันมีรูปอันตุ๊กตาใช่ไหมท่านผู้ชมแล้วก็มี <laughs> บอกว่าควายเลยมาดูดวงให้กูเฉยเลย <laughs> ดูดวงไอ้คนโน้นคนนี่ดวงอยู่กับมันเบิดหมายเลขประจำตัวประชาชนของใครอยู่กับมันบดโอ้หมาสี่แม่มึงเอ้ยมึงหูบอกกูเกิดจริงๆนะวันที่เท่าไหร่ ขนาดแม่กูยังลืมเลยไอ้สัตว์ <laughs> แม่กูยังลืมเลยแม่กูบอกว่ากูเกิดเดือน10มึงรู้ไหมนะครับ เดือน10เนี่ย แม่เนี่ยรู้ไหมว่าตอน ยังถามแม่กูเลยขอโทษท่านผู้ชม ผมยังถามแม่ผมเลยนะครับท่านผู้ชมว่าแม่ที่จริงแล้วผมเกิดเดือนอะไรเกิดตอนไหนเอ้าเกิดตอนไหนกี่โมงแม่จำได้ว่าไอ้ดาวเพกมันกำลังสิตก มึงรู้ไหมว่ากี่โมงดาวเพกจะตก ไอ้ตาสวดนะครับมึงรู้ไหมขนาดแม่กูยังลืมเลยนะครับภาษาอะไรมึงจะบอกมาดูดวงมึงดูชะตามึงกันแล้วกันเถอะนะครับมึงดูชะตาดวงชะตาตัวเองให้มันรอดเถอะอย่าไปดูคนอื่นอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชม สมัยก่อนท่านผู้ชมเขาไม่มีนาฬิกาใช่ไหม บ้านบางบ้านอาจจะฐานะดีอาจจะมีนาฬิกานะครับหรือจะดูตะวันแม่ผมกำลังปวดท้องอยู่ภาษาอะไรแม่ผมงวกไปข้างหน้าเนี่ยดาวเพกนะครับท่านผู้ชมหลายคนก็ไม่รู้จักหรอกนะครับผมเกิดค่อนแจ้ง ผมเกิดตอนกลางคืนนะครับดาวเพกตกผมรู้เลยว่า มันน่าจะประมาณจะอีกวันหนึ่งนะครับอีกวันหนึ่งแล้วก็แม่บอกว่าเกิดเดือน10นะครับ เดือน10เนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็นมันจะมีเดือน8 2หนบางปีนะครับมันจะไม่ตรงกันนะครับฉะนั้นนะครับ บักตาสวดนะครับมึงไปดูให้พ่อให้แม่มึงก่อนนะครับอย่ามาดูให้คนอื่นเลยนะครับมัน ไม่รุ่งหรอกสำหรับไอ้ตาสวดมาทำแบบนี้ไม่รุ่งนะครับ นะครับ ไอ้ควรมึงควรจะไปดูนู่นจะไปถ่ายทำชีวิตนู่นไอ้คนที่เขาเคยติดคุกมาเขาปรับตัวยังไงเขาอยู่ข้างในเป็นไงนั่นคือคอนเซปต์ก็คือ คอนเทนต์ที่มึงน่าจะทำแต่มึงไม่ทำดูดวงโอ้ยหมอดูไหมท่านผู้ชมนะครับ หมอดูสมมติมึงออกมาดูหมอเนี่ยเขาเห็นมึงเขาก็วิ่งหนีนะเขาย่านนะครับตามึงก็เป็นตาย่านกระดอใครจะกล้าเบิ้งกับดวงกับมึงตายอนาคตนี้มึงดับฟันธงว่า ดับนะครับดับอนาถนะครับลูกมึงไม่มีกินแน่นอนนะครับมึงอย่าทำมึงอย่าทำเลิกนะครับเลิกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแค่คิดมึงก็พลาดแล้วแม่นบอพี่เอเชียแม่นบอพี่ฟ้ามีตาแม่นบอพี่พัฒมน Channel ติดตามพี่พัฒมน Channel ด้วยนะครับ ครับแม่นบอยแม่น้อยอีหลีเนาะ แม่เสริญสิมาบอกใช่ไหมพี่ ทีน่าชาญนะครับ เสริญจะมาบอกว่าดูดวงคนนั้นคนนี้โอ้ยหมาสีแม่มึง มาเบิ่งให้อย่างนะครับ เพราะว่าไอ้นี่นะครับมันเวอร์บอกว่าใครเนี่ยทำความผิดเนี่ยเอกสารอยู่กับมันหมดโอ้ยตายแล้วท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมจะบอกอะไรให้นะ พวกน่ะไอ้เจ้าป่วย เสียน สิโดนจับสิโดนนั่นติดคุกจังใดก็กลับบ้านบ่ได้อะไรไม่ได้นะ ใช่ไหมพี่โมบาย ฮะ แม่นบ่ กลับบ้านบ่ได้ มึงมีหัวหน้าเผ่าที่พอรู้กฎหมายอยู่มึงทำไมไม่อับอายประชาชนบ้างนะครับกูถามหน่อยบ้านเลขที่เจ้าปู่อยู่ไหน นะครับ บ้านเลขที่เจ้าปู่อยู่ไหนบ้านเลขที่อะไรนะครับ มึงอาจจะรู้ชื่อนามสกุลแล้วบ้านเขาอยู่ไหนนะครับ แล้วส่งหมายไปตรงไหน หมายส่งไปตรงไหนอ่ะ นะครับท่านผู้ชมว่าไหมสายหมายส่งไปตรงไหน เขาจะไปจับเลยไม่ได้นะครับเขาต้องส่งหมายไปก่อนเพราะว่าเขาไม่ได้ไปฆ่าคนนะครับ นี่ นะครับเชฟขยะนี่แหละนะครับไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับแต่ว่ารู้นะครับเพราะว่าการที่เขาจะไปจับใครสักคนนึงนะครับท่านผู้ชมมันต้องมีหมายออกแล้วก็ถ้ามันจะฉุกเฉินถึงขั้นไม่ต้องส่งหมายไปสามารถออกหมายแล้วก็ถือไปจับได้เลยนั่นก็คือคนทำความผิดขั้นรุนแรงท่านผู้ชมนะครับจะมาคดีหมิ่นประมาทคุณจะมาบอกว่าโอ้ยตาย อุ้ยตรงนี้เครื่องงามแท้ที่ไหนเนี่ย ดาวเสาร์ท่านผู้ชมงามๆอย่าให้ผมดูก่อนอย่าเล่าต่อ นี่ โอ้ยเนาะ มีแม่น้ำด้วยท่านผู้ชม